ได้ยินไหมเอ่ย โป ฟังเสียงให้มั่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ พี่ๆน้องๆที่ถูกใจเพจ ร้านสายชลมอเตอร์สาขาท่ามะเขือแล้วนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมเพชรร้านสายชลมอเตอร์นะครับวันนี้จะมา แนะนำรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ ครับคันนี้คือเวฟ 125S ไฟเลี้ยวบังลมนะครับรุ่นนี้กำลังตามหากันอยู่ ลองดูครับรถสีสวยมากเลย คันนี้เป็น 125S คาบูนะครับเป็นคาบูไฟฟ้าคันนี้ แล้วก็มีเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ อันนี้วัยรุ่นกำลังตามหากันเลยครับ อันนี้รถสวยเครื่องดีประหยัดน้ำมันนะครับผม เป็นล้อหน้า ดิสเบรกล้อหลังดัมเบรกนะครับคันนี้เป็นสตาร์ทเท้า เราขายอยู่ที่ราคา 26,000 บาทครับผม คันนี้ขายอยู่ 26,000 บาทครับ คันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับผม คันนี้ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 4 ลิตรนะครับ รองรับน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 ขึ้นไปนะครับ เวฟร้อยสีฟ้าแต่งออกไปนะครับอ๋ออันนั้น ถ้าเป็นสีฟ้าไปแล้วครับผม แต่ที่ร้านเรายังมีคันอื่นอีกนะครับลอง เข้ามาดูได้ ครับมาดูคันนี้ดีกว่าครับ 125S นะครับมาลองฟังเสียงกันก่อนดีกว่า ว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผม นะครับฟังดูครับ ครับผมไฟขึ้นดีนะครับไฟต่ำไฟสูงขึ้น ขึ้นครับผม เดี๋ยวสักครู่ลูกค้ามาครับผม อันแรกกันเลยครับ
ขี่รถมาได้
นะครับผม
ได้แค่อันนี้อย่างเดียวใช่ไหมพี่ทะเบียน
ป้ายทะเบียนรอก่อนครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรหาอีกทีนะครับ เพราะว่า
ไม่งั้นโทรเบอร์แม่ก็ได้อีกเบอร์นึงมันโดนล็อกไปแล้ว
ได้ครับได้ครับครับขอบคุณมากครับ นะครับขัดจังหวะนิดนึงครับลูกค้าเข้ามาเอา ภาษีพรบที่ร้านของเรานะครับผม พอลองดูครับคันนี้ดาวที่ 6,000 บาท ส่งอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,200 บาท 24 เดือนนะครับ ก็สนใจเข้ามาดูได้ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือเป็นผู้อาศัย ขอแค่เพียงคุณอายุ 23 ปีขึ้นไปมี งานทำเป็นหลักเป็นแหล่งก็สามารถออกรถกับทางร้านเราได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาที่ร้านไม่ถูกใจ หรือยังไงบอกได้ครับรถเรามีให้เลือกมากกว่า 80 คันนะครับมีทั้ง แบบที่ยังไม่ได้เก็บงานขายเป็นราคาตัดไปหรือ สั่งได้ครับเราต้องการรุ่นอะไรสั่งได้สั่งเข้ามาได้เราจะพยายามหาให้อย่างเต็มที่ครับ ก็น่าจะพอเห็นพออะไรกันได้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ลองเข้ามาดูครับฝากไว้อีกคันนึงครับเป็นเวฟ 125S คันนี้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ